มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนส่อวิกฤตหนัก สั่งงดทำนาปรังทั้งจังหวัด วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นายสุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรแห่งชาติ ได้นำคณะตรวจติดตามสถานการณ์น้ำโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ลำแชะอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอ่างเก็บน้ำลำแชะเป็น1ใน 4 อ่างเก็บน้ำหลักของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งการตรวจติดตามสถานการณ์น้ำครั้งนี้เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังจะมาถึง หลังจากพบว่าปีนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำสำคัญของจังหวัดนครราชสีมา มีน้ำต้นทุน เก็บกักน้อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา จึงต้องวางแผนการจัดการน้ำล่วงหน้าอย่างรอบคอบมากขึ้น ล่าสุดปริมาณน้ำภายในอ่างเก็บน้ำลำแชะอยู่ที่ 153.6 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น จากความจุทั้งหมด 275 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ นายสุรศรีระบุว่าพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานั้น เป็นหนึ่งในพื้นที่มีความเสี่ยงประสบภัยแล้งโดยมี 10 อำเภอ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นชุมชนหนาแน่นอย่างเช่น เขตเทศบาลนครราชสีมาพื้นที่รอบนอก ในขณะที่ปริมาณน้ำภายในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำสำคัญ อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมาก ด้านนายสุคนผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองในฐานะรักษาการ ในตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการชลประทาน วางแผนจัดการน้ำอย่างเข้มข้นภาพรวม ปริมาณน้ำอยู่ที่ร้อยละ 55 อย่างเช่น อ่างเก็บน้ำลำตะคองตอนนี้ปริมาณน้ำอ่างเพียงร้อยละ 33 นะคะ และใช้ได้เพียงร้อยละ 28 เท่านั้น เพื่อสงวนไว้ใช้อุปโภคและบริโภคเป็นหลัก และให้หันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนเพราะมีความเสี่ยงสูง ที่ผลผลิตขาดน้ำและได้รับความเสียหายจากภัยแล้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ